สวัสดีค่ะ พบกับปัด MG ช.เอราวัณนะคะ วันนี้นะคะปัดก็อยู่กับรถ เอส ยู วี นะคะของค่าย MG ของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือรถ MG HS คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่ามากๆนะคะ และวันนี้นะคะปัดก็จะพามารีวิวนะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้าวันนี้นะคะ วันนี้ปัดก็จะพามาชมความสวยนะคะ ของเจ้ารถ MG HS รุ่น C คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ กับรถ เอส ยู วี นะคะที่มีขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้ปัดมีโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมแล้วก็ส่วนลดสุดโหดมาฝากคุณลูกค้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวปัดพาไปชมความสวยงามของเจ้ารถ MG HS รุ่น C คันนี้นะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วก็ออปชั่นของมันเด่นขนาดไหนนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะก็มาพร้อมกับโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดยางของเรานะคะ ก็ให้มาในในขอบ สิบเจ็ด นะคะ ขนาดยางก็จะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ นะคะ ภายในนะคะของเรานะคะก็จะดูหรูหรามากๆนะคะ หน้าจอของเรานะคะให้มานะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง ตัวนี้นะคะถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ อ่าแต่ว่ารุ่นนี้เราให้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถรุ่น MG HS รุ่น C คันนี้นะคะ ที่ปัดพาชมรีวิวนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ถึงจะเป็นราอาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นคันนี้ของเรานะคะ อยู่ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะที่ราคาคุ้มมากๆ และบอกเลยว่า ภายในของเรานะคะออปชั่นของเรานะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับเจ้ารถ MG คันนี้นะคะ ลูกค้าของลูกปัดนะคะ ก็จะเดินทางมารับรถนะคะ วันนี้นะคะ ก็วันนี้ปัดมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ เอส ยู วี นะคะ MG คันนี้นะคะ ก็โปรโมชั่นของเรานะคะ วันนี้ลูกปัดนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ลูกค้า ส่วนลด หนึ่งแสน บาทยังไม่พอค่ะ ปัดมีของแถมสุดพิเศษนะคะ มอบให้อีกถึง สามสิบห้า รายการเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี คันนี้นะคะ ก็เข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ช่องทางการติดต่อของลูกปัดนะคะ ก็จะอยู่ใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้แล้ว อยู่ไกลเช่นเคยค่ะ ที่ช.เอราวัณของเรานะคะ ก็มีบริการนะคะ รับจองนะคะออนไลน์นะคะ ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ลูกค้านะคะ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถจองรถกับที่เราจองรถกับเราได้แล้วนะคะ ก็สำหรับเรื่องเอกสารนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะช.เอราวัณของเรานะคะ มีจัดบริการไฟแนนซ์ส่ง เซ็นเอกสารถึงบ้านคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมนะคะ เราก็ยังมีบริการส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากโปรโมชั่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ แล้วก็ออปชั่นของเรานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ปัดต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ